ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวช่วงบ่ายโมงนี้กันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้เอาได้ยังไงศุภณัฏฐ์ไปเลสเตอร์นะ โดยการนี้กระแสมาแรงเป็นอย่างมากนะฮะเมื่อสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่มีเจ้าของชาวไทยคือคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาเป็นประธานสโมสรเตรียมที่จะดึงตัวศุภณัฏฐ์เหมือนตาเจ้าหนู wonderkid ในวัย 21 ปีกองหน้า wonderkid ของเมืองไทยจาก OH รวนไปร่วมทีมในฤดูกาลนี้ก่อนที่ตลาดจะปิดในวันพรุ่งนี้ซึ่งนั่นหมายความว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตามีโอกาสที่จะจารึกประวัติศาสตร์นะฮะครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยบนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ก็เป็นได้หลังจากที่คุณสมบัติของจากกฎใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษศุภณัฏฐ์จะสามารถลงสนามในลีกอังกฤษได้ในขณะเดียวกันมีการรายงานข่าวว่าสโมสร OH รวนกำลังจะดึงตัวนักเตะระดับท็อปทีมชาติไทยชุดใหญ่รายใหม่เข้าสู่ทีมไปแทนที่ศุภณัฏฐ์ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรถือว่าฝันที่ทุกคนรอคอยนั้นมาถึงแล้วก็ฝากไปให้กำลังใจและไปเชียร์เจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาคนนี้ทำความฝันให้สำเร็จกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ 6 แข้งช้างศึกต่างแดนในศึกฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนกันยายนนี้โดยกันนี้จากรายชื่อ 23 แข้งทีมชาติไทยชุดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ International A Match กับรัสเซียและก็เวียดนามที่ประกาศออกมานะฮะเหมือนจะเตะที่ค้าแข้งอยู่ในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทั้งเอเชียและก็ยุโรปทั้งสิ้น 6 รายด้วยกันไปดูกันได้เลยนะว่ามีใครกันบ้างเริ่มไปที่คนแรกนะฮะศุภณัฏฐ์เหมือนตาจาก OH รวนดาวเตะวัย2ปีรายนี้เป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องหลังกดไปแล้วมากถึง 4 ประตูในฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกและตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อตำแหน่งตัวจริงในสโมสรในครั้งนี้ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นนิโคลัส มิเคลสัน โอบีโอเดนเซ่แข้งคนสำคัญของสโมสรที่เพิ่งจะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาติดทีมชาติไทยในรอบ 6 เดือนโดยลูกโซ่เองลงเล่นครบ 8 นัดให้กับโอเดนเซ่ในฤดูกาลใหม่และก็ทำไปแล้วมากถึง 2 แอสซิสต์ ต่อมาคนที่ 3 จะเป็นสุภโชคสารชาติจากทางด้านของฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรโดยเจ้าเช็คเนี่ยสถาปนาตนเองขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสโมสรและเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงเล่นได้ขณะที่ทีมชาติไทยเขาคนนี้คือแนวรุกที่ทัพช้างศึกจะขาดไปไม่ได้เสียแล้ว คนต่อมาก็จะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาจากอุระวะเรดกลับมาติดทีมชาติไทยในรอบ 8 เดือนสำหรับกองกลางดีกรีเจลีกเชื่อได้เลยนะว่าด้วยประสบการณ์ในญี่ปุ่นกว่า 1 ปีสามารถช่วยยกระดับทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ คนต่อมานะผมก็จะเป็นแพทริกกุนสตาฟสันคนที่ 5 จากนาราครับดาวยิงลูกครึ่งไทยสวีเดนประเดิมติดธงชุดใหญ่เป็นครั้งแรกหลังได้โอกาสในการลงเล่นต่อเนื่องในศึก J3 ของญี่ปุ่นโดยทำไปแล้วมากถึง 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จากทั้งหมด 18 นัด และคนสุดท้ายคนที่ 6 ก็จะเป็นเอเรียช เดเราะจากบารียูไนเต็ดกองหลังร่างยักษ์ยังคงเป็นตัวหลักของสโมสรเช่นเคยและก็อยู่ในสารระบบของทีมชาติไทยสม่ำเสมอโดยรายการนี้เขาจะเป็นพี่ใหญ่ในแผงแนวรับของทีมในครั้งนี้อย่างแน่นอน โดยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์อินเตอร์เนชั่นแนลเอแมตช์ของทีมชาติไทยก็จะมี นัดแรกนะฮะรัสเซียพบกับไทยในวันที่ 7 กันยายนเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามมีดินเวียดนามพบกับไทยในวันที่ 10 กันยายนเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามมีดินเช่นกันถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ช้างศึก Official และก็ไทยรัฐทีวีในครั้งนี้ด้านอีกครับก็ฝากไปติด #เชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขาเหล่านี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงก่อนมารับใช้ทีมชาติเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเอ่ยถึงสิ่งนี้ถึงโค้ชอิชิอินะโดยเอกนิษฐ์ปัญญาขอบคุณมาสดาอิชิอิที่ให้พลังบวกที่ชี้แนะมาโดยตลอดนะเผยเป็นโค้ชที่เก่งมากดูการซ้อมที่อุระวะตลอดลั่นการคัมแบ็กทีมชาติหนนี้พร้อมลุยเต็มที่ครับหลังจากที่เอกนิษฐ์ปัญญาดารุกจากสโมสรอุระวะเบรสทีมแกร่งแห่งศึกฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่นกลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยกันอีกครั้งในรอบ 8 เดือนเต็มเพียงเพื่อจะเตรียมลุยศึกนะฮะฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์รายการ LP Bank Cup 2024 ที่ประเทศเวียดนามในระหว่างวันที่ 5-10 กันยายนนี้ล่าสุดนั้นดาวเตะในวัย 24 ปีรายนี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงการติดทัพช้างศึกบอกว่าแน่นอนครับผมเองนั้นรู้สึกเป็นเกียรติทุกครั้งที่ได้รับโอกาสในการติดทีมชาติไทยและก็ดีใจที่ได้รับโอกาสกลับมารับใช้ทีมชาติกันอีกครั้งในทัวร์นาเมนต์นี้ก่อนหน้านี้โค้ชมาสดาอิชิอิหาผมที่ประเทศญี่ปุ่นผมได้รับคำแนะนำที่ดีมากมายมันทำให้ผมเองนั้นมีพลังบวกที่จะต้องพยายามจะพัฒนาตนเองตลอดเวลาโค้ชอิชิอิได้ดูการซ้อมของผมที่อุระวะและก็ได้มีการสอบถามถึงเรื่องความเป็นอยู่รวมไปถึงเรื่องของสภาพร่างกายเขาค่อนข้างจะเอาใจใส่รวมทั้งมีข้อแนะนำที่มีประโยชน์ทั้งในสนามและก็นอกสนามสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาลงสนามให้กับอุระวะเรดในฤดูกาล 2024 ไปทั้งสิ้น 11 นัด 209 นาทีทำไป 1 แอสซิสต์แบ่งเป็นฟุตบอลเจลีก 9 นัด และก็ฟุตบอลถ้วยลูวานคัพอีก 2 นัด ขณะที่เกมสุดท้ายที่เจ้าบุ๊กนะฮะลงเล่นให้กับทางด้านของทีมชาติไทย คือฟุตบอลอุ่นเครื่องโตโยไทยคัพ 2024 ที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 1 มกราคม เกมที่ช้างศึกแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นไป 0-5 ในครั้งนี้นั่นเองครับแต่ผมก็ฝากไปให้กำลังใจ และไปร่วมเชียร์เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาของเราในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงมาดามแป้งได้ข่าวแล้วไม่นิ่งเฉยให้ฝ่ายจัดเร่งสืบสวนสอบสวนหลังระยอง FC แถลงถูกเหยียด โดยการนี้ทางด้านของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไม่นิ่งเฉยนะฮะหลังระยอง FC แถลงการมีเคสถูกเหยียดเกิดขึ้นสั่งฝ่ายจัดการแข่งขันเร่งสืบสวนโดยด่วนโดยหลังเกมระยอง FC เปิดบ้านเสมอนครราชสีมามาสด้า FC ในศึกไทยลีกวันที่31สิงหาคมที่ผ่านมาโดยม้านิลมังกรก็ได้ออกแถลงการถูกเหยียดเกิดขึ้นโดยที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้สั่งฝ่ายจัดเร่งตรวจสอบเรื่องดังกล่าวแล้วในนามสมาคมกีฬาฟุตบอลยืนยันแล้วว่าจะไม่เห็นด้วยและก็ต่อต้านการกระทำในลักษณะนี้ทุกรูปแบบซึ่งกระบวนการหลังจากนี้ไปฝ่ายจัดการแข่งขันจะเร่งประสานกับทางด้านของผู้ควบคุมการแข่งขันเพื่อจะเร่งสืบสวนและหาข้อเท็จจริงต่อไปก่อนเข้าสู่กระบวนการของคณะพิจารณาวินัยมารยาทโดยเร็วที่สุดในครั้งนี้ ทั้งนี้งานฟีฟ่าคอนเกรสครั้งที่ 74 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าโดยจานนี่อินฟานติโนประธานฟีฟ่าได้ประกาศนะฮะรณรงค์ห้ามเหยียดเชื้อชาติหรือว่าเหยียดผิวในวงการฟุตบอลอีกต่อไปและปัจจุบันยังคงมีคณะกรรมการของฟีฟ่าดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะการเหยียดผิวนั้นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องและไม่สิ่งที่ควรด้วยฉะนั้นมาดามแป้งจัดการในครั้งนี้เด็ดขาดอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หายังไงงานนี้กุนซือบีจี ตั้งเป้าเก็บชัยในบ้านของทางด้านขอนแก่นในครั้งนี้นั่นครับ โดยการนี้ทางด้านของมาโกโตะเชกุนะริกุนซือบีจีปทุมกล่าวก่อนจะนำลูกทีมบุกเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลทีวันฤดูกาล 2024 นัดที่ 5 เย็นนี้เวลา 18:30 น.ณ สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นสถานการณ์ในลีกล่าสุดของทัพเดอะแรบบิทแข่งไป 4 นัดชนะไป 2 แพ้ไป 2 มีทั้งหมด 6 แต้มรั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนล่าสุดนะฮะโดยก่อนเกมกุนซือชาวญี่ปุ่นของบีจีปทุมเปิดเผยบอกว่าเกมที่ผ่านมาชนะเชียงรายไป 2-0 ถือเป็นเรื่องที่ดีที่เราเก็บ 3 แต้มได้หลังจากที่เราพลาดมาแล้ว 2 เกมก่อนหน้านั้นทำให้โมเมนตัมเดิมๆกลับมาหาเราเกมเยือนของเรายังคงมีปัญหาอยู่ การเล่นเกมเยือนในไทยลีกยากทุกเกมไม่ว่าจะเจอกับทีมเล็กหรือว่าทีมใหญ่คู่ต่อสู้นั้นพร้อมทำเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำงานและก็เตรียมทีมให้พร้อมที่สุดเพื่อที่จะเก็บ3แต้มในครั้งนี้ให้จงได้โดยเกมเยือนขอนแก่นยอมรับว่าเป็นเกมที่ยากทุกครั้งพวกเขาทำผลงานในบ้านได้ดีแต่ก็ยังกังวลใจเรื่องของสภาพสนามหลังจากที่ฝนตกจากที่ได้ดูบุรีรัมย์ที่ไปเยือนช่วงครึ่งแรกก็เล่นยากลำบากเหมือนกันเราต้องรีบนะฮะทำผลงานกลับมายึดพื้นที่บนตารางคะแนนให้ได้กันอีกครั้งผมต้องขอโทษแฟนๆ BG ปทุมทุกคนที่ต้องรอคอยถึงเกมที่ 4 อยากจะให้ทุกคนมาเชียร์พวกเราที่สนามกันเยอะๆแต่แล้วเราก็มีความสุขไปด้วยกันหลังจากที่เทกุซังได้กล่าวปิดท้ายสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ BG ปทุมจะออกไปเยือนขอนแก่นในศึกทีวันฤดูกาล 2024 นัดที่ 5 วันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ถ่ายทอดสดทางช่องทรูบอลไทย 3 ในขณะนี้ และนี่ก็เป็น ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ